รื่องของพลตำรวจเอกจุมพลมั่นหมายค่ะนี่ก็ถือว่าเป็นข่าวใหญ่ที่อยู่ในความสนใจของประชาชนนะคะพลตำรวจเอกจุมพลท่านเป็นอดีตรองผบ.ตร.ค่ะแล้วท่านก็เป็นอดีตข้าราชการพลเรือนในพระองค์ตำแหน่งรองเลขาธิการสำนักพระราชวังฝ่ายความมั่นคงและกิจกรรมพิเศษตำแหน่งประเภทบริหารระดับสูง พลตำรวจเอกจุมพล ตกเป็นผู้ต้องหาในข้อหาร่วมกันยึดถือครอบครองทำประโยชน์หรืออยู่อาศัยก่อสร้างแผ้วถางหรือทำด้วยประการใดให้เป็นอันตรายหรือทำให้เสื่อมสภาพสูญหายแก่ทรัพยากรธรรมชาติของรัฐ จะเป็นกรณีที่เมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาทหารตำรวจไปตรวจสอบบ้านพักหลังหนึ่งนะคะบ้านสุขสมบูรณ์หมู่ 2 ตำบลไทยสามัคคีอำเภอวังน้ำเขียวโคราชซึ่งในเวลาต่อมาก็ทราบว่าเป็นบ้านของพลตำรวจเอกจุมพลนี่แหละค่ะลักษณะก็คือไปปลูกสร้างอยู่ในพื้นที่เขตอุทยานแห่งชาติทับลานที่วังน้ำเขียวโคราชนะคะตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบเราเคยนำเสนอเป็นข่าวว่าลักษณะของบ้านเนี่ยตั้งอยู่บนพื้นที่ราบติดลำรางสาธารณะมีรั้วรอบพื้นที่มีทางเข้าติดกับถนนสาธารณะแล้วข้างในเนี่ยมีสิ่งปลูกสร้างเป็นอาคารที่พักแล้วก็อาคารอื่นๆรวมทั้งหมด6หลังด้วยกัน เข้าไปตรวจสอบในบ้านก็พบภาพของพลตำรวจเอกจุมพลกับภรรยาซึ่งได้ความจากคนที่เฝ้าบ้านว่าตัวท่านกับภรรยานานๆทีจะมาพักผ่อนที่นี่นะคะ เมื่อมีการตรวจสอบว่ามีการรุกพื้นที่ป่าอุทยานแห่งชาติทับลานก็เลยนำมาสู่การออกหมายจับแจ้งข้อหาพลตำรวจเอกจุมพลเมื่อวานนี้ท่านเดินทางมาที่กองบังคับการกองปราบค่ะโดยมีรองผบ.ตร.พลตำรวจเอกศรีวรารังสิพรามณกุลมารอรับอยู่นะคะ จริงๆแล้วในคดีนี้เนี่ยมีผู้ต้องหาทั้งหมด5คนนอกจากพลตำรวจเอกจุมพลก็ยังมีภรรยาของท่านคือคุณธนกรมั่นหมายแล้วก็ยังมีพลตำรวจตรีพงเดชพรหมิจิตรรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5แล้วก็ภรรยาของท่านแล้วก็ยังมีนายมานพปลอดโคกสูงอายุ34ปี เมื่อวานนี้ตอนที่ท่านมาถึงที่กองปราบเนี่ยนะคะสังเกตสีหน้าสีตาก็เคร่งเครียดค่ะพอลงจากรถตู้ก็เดินเข้าไปที่ห้องประชุมชิวปรีชาให้เจ้าหน้าที่สอบปากคำบางช่วงที่ท่านเดินผ่านสื่อมวลชนก็มีลักษณะของการยกมือขึ้นมาปิดบริเวณศีรษะแล้วก็ใบหน้านะคะ สอบปากคำอยู่สักประมาณชั่วโมงเศษๆค่ะก็มีการนำตัวพลตำรวจเอกจุมพลขึ้นเครื่องบินของกองบินตำรวจเอาไปฝากขังต่อที่ศาลโคราชนะคะ
ครับก็จะไปลงที่นะครับพลตำรวจเอกจุมพลก็นั่งเครื่องบินที่ 5DF นะครับไปลงที่กองบิน 1 กองทัพอากาศอำเภอเมืองนครราชสีมาใช้เวลาบินประมาณ 30 นาทีแล้วก็ต่อรถยนต์ไปยังศาลจังหวัดโคราชครับ
จนกระทั่งประมาณสักบ่าย 2:30ค่ะก็เดินทางถึงศาลโคราชนะคะรองผบ.ตร.พลเอกศรีวราท่านก็ไปด้วยค่ะพลเอกจุมพลก็ขึ้นไปที่ห้องพิจารณาคดี ช่วงนั้นเนี่ยนักข่าวสังเกตนะคะบอกว่ามีเพื่อนจากโรงเรียนนายร้อยตำรวจสามพรานรุ่นที่ 26
ซึ่งก็เป็นอดีตนายพลตำรวจบำนาญแล้วก็เพื่อนศิษย์เก่าโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยรุ่นที่ 82 มารอให้กำลังใจนะครับพอเห็นพลตำรวจเอกจุมพลบางคนเนี่ยถึงกับน้ำตาซึมออกมาจังหวะนั้นก็มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยทั้งของศาลและก็ตำรวจที่ดูแลอย่างเข้มงวดครับ
ช่วงบ่าย 3กว่าๆค่ะศาลก็ไต่สวนคำร้องขอฝากขังนะคะแล้วก็ที่สุดศาลอนุมัติตามคำร้องฝากขังผลัดแรก 12 วันแล้วก็ผลัดต่อๆไปรวมทั้งหมด 48 วันซึ่งพลตำรวจเอกจุมพลไม่คัดค้านแต่อย่างใดตำรวจก็ขอนำตัวฝากขังที่เรือนจำกลางโคราชแต่ว่าขอโอนตัวมายังเรือนจำชั่วคราวในกรุงเทพมหานครซึ่งศาลอนุมัติฝากขังนะคะ นักข่าวสังเกตสีหน้าสีตาพลตำรวจเอกจุมพลหลังจากที่ศาลอนุมัติคำร้องขอฝากขังสีหน้าท่านก็เรียบเฉยค่ะรองผบ.ตร.พลตำรวจเอกศรีวราท่านบอกว่ารวบรวมพยานหลักฐานนะคะแล้วก็มีการขอฝากขังผลัดแรกแต่ว่ามีการขออนุญาตย้ายสถานที่คุมขังมาที่เรือนจำชั่วคราวพุทธมณฑลกรุงเทพค่ะ
ก็ศาลก็อนุญาตตามคำขอนะครับที่ต้องมีการย้ายมาที่นี่เพราะว่าต้องมีการสอบปากคำเพิ่มเติมและทางด้านของพลตำรวจเอกจุมพลก็ไม่ประสงค์จะขอยื่นประกันตัวครับส่วนสุขภาพร่างกายของพลตำรวจเอกจุมพลเรื่องนี้ท่านรองผบ.ตร.บอกว่าแพทย์ยืนยันว่าร่างกายของพลตำรวจเอกจุมพลเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ปกติสำหรับการฝากขังครั้งแรกก็จะเร่งสอบสวนให้แล้วเสร็จถ้ามีการพาดพิงไปถึงผู้ใดเพิ่มเติมก็ต้องมีการสอบให้ครบทุกประเด็นครับ
อย่างที่บอกคุณผู้ชมนะคะคดีนี้มีผู้ต้องหาทั้งหมด 5 คนด้วยกันมอบตัวแล้ว 3 คนก็คือตัวพลตำรวจตรีพงเดชรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 กับภรรยาของท่านแล้วก็มีนายมานพนะคะนายมานพปลอดโคกสูงแล้วก็ล่าสุดก็คือเป็นพลตำรวจเอกจุมพลนี่แหละค่ะที่มามอบตัวกับเจ้าหน้าที่เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เท่ากับว่าเหลืออยู่คนเดียวก็คือภรรยาของพลตำรวจเอกจุมพลที่ยังไม่ได้มาเข้ามอบตัวแต่เจ้าหน้าที่ก็เชื่อว่าน่าจะยังอยู่ในประเทศนะคะ
แล้วก็น่าจะเข้ามอบตัวในเร็วๆนี้นะครับ
นี่ก็เป็นประเด็นใหญ่ค่ะ ซึ่งหลายคนก็ให้ความสำคัญกับข่าวนี้นะคะเดี๋ยวตามกันดูค่ะ